สำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งช้าง นำเสนอ สรุปผลการจัดงาน วันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์เรียนรู้การจัดการสินค้าเกษตรชุมชนทุ่งช้าง บ้านวังผา หมู่ที่ เจ็ด ตำบลและอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน กิจกรรมนี้ดำเนินการภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี นวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับการผลิตด้านการเกษตร ไปประยุกต์ใช้ในการผลิตสินค้าเกษตรของตนเอง ทางด้านการลดต้นทุน ลดความเสี่ยงในกระบวนการผลิต เพิ่มปริมาณ และคุณภาพผลผลิต และผลิตสินค้าที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อม มีระบบบริหารจัดการการผลิตที่พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การจัดงานในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายสุจิโรจน์ คงเมือง นายอำเภอทุ่งช้าง เป็นประธานในพิธีเปิด รวมทั้งได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ได้แก่ ประมงอำเภอเชียงกลาง ปศุสัตว์อำเภอทุ่งช้าง สถานีพัฒนาที่ดินน่าน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรน่าน องค์การบริหารส่วนตำบลและ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลและ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ สาขาทุ่งช้าง และธนาคารออมสินสาขาทุ่งช้าง และที่สำคัญขาดไม่ได้คือเกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่อำเภอทุ่งช้าง และพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงาน สถานีเรียนรู้ภายในงานมีทั้งหมดจำนวน หก สถานี สถานีที่ หนึ่ง สถานีเรียนรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งช้าง ร่วมกับสพก และแปลงใหญ่เงาะอำเภอทุ่งช้าง นำเสนอการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช โดยใช้สารชีวพันธุ์และการผลิตสารชีวพันธุ์ การจัดการผลผลิตเงาะหลังการเก็บเกี่ยว และการดูแลต้นเงาะทั้งก่อนและหลังการเก็บเกี่ยว นอกจากจะให้ความรู้แก่เกษตรกรที่สนใจแล้ว ยังได้มอบเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้แก่เกษตรกร เพื่อนำไปใช้ในแปลงเพาะปลูกของตัวเองอีกด้วย สถานีที่ สอง สถานีเรียนรู้ด้านการป้องกันและกำจัดโรคในเงาะ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรน่าน ซึ่งเน้นให้เกษตรกรเตรียมพร้อมกับการป้องกันและกำจัดโรคราแป้งอย่างถูกวิธี สถานีที่ สาม สถานีเรียนรู้เทคโนโลยีการปรับปรุงคุณภาพดิน และการใช้ประโยชน์จากที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินน่าน เสนอการปรับปรุงคุณภาพดิน ด้วยวัตถุอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพ นอกจากนี้ยังได้มอบน้ำหมักชีวภาพ และปุ๋ยอินทรีย์น้ำให้แก่เกษตรกรอีกด้วย สถานีที่ สี่ สถานีเรียนรู้เทคโนโลยีด้านประมง โดยสำนักงานประมงอำเภอเชียงกลาง ได้นำเสนอการลดต้นทุนอาหารปลา ด้วยการใช้แหน่แดง และวิธีการเพาะเลี้ยงแหน่แดงให้แก่เกษตรกร รวมทั้งมอบแหน่แดงให้เกษตรกรนำไปใช้ในนาข้าว หรือนำไปขยายต่อเพื่อใช้ในอนาคต สถานีที่ ห้า สถานีเรียนรู้เทคโนโลยีด้านปศุสัตว์ โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุ่งช้าง นำเสนอการเลี้ยงสุกรขุน ไก่พื้นเมือง และให้บริการด้านยารักษาสัตว์ สถานีที่ หก การให้คำปรึกษาด้านการเงิน และสินเชื่อเพื่อเกษตรกร โดยธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร สาขาทุ่งช้าง นำเสนอมาตรการและโครงการสินเชื่อสำหรับเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำใช้ในการลงทุนและพัฒนาการเกษตรให้ดียิ่งขึ้น ส่วนธนาคารออมสิน สาขาทุ่งช้าง นำเสนอเทคโนโลยีการให้บริการทางการเงินผ่านระบบออนไลน์ Mobile Banking บนแอปพลิเคชัน MyMo และเสนอสินเชื่อต่างๆ ตามความต้องการของลูกค้า